นี่พ่อตาสายบุญเนาะค่ะได้มาทำความสะอาดกวาดตาดอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ ค่ะคุณพ่อเป็นผู้เฒ่า ที่อยู่วัดนี่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนเลยบ่พ่อ
แม่นแหละครับ
โอ้เป็นจังไหนแน่พ่อที่มาที่ไปของวัดเฮานี่พ่อ อ่าตอนเล็ก
โอ้พ่อก็ยังบ่ค่อยรู้ปานใดนะครับ
อืม
มีตามนั่นคือเพิ่นเขียนไว้ประวัติไว้อย่างนั้นนะ
โอ้ค่ะ
อืมพ่อบ่ใครนั่น
เออมาวัดมาทำความสะอาดซื่อๆเนาะพี่น้อง โอ้ค่ะ แต่เก่านี่ปู่ดำนี่พ่อคันได้เคยเห็นปู่ดำจักเทื่อบ่
บ่เหลวเพิ่น
บ่เห็นเล่นบ่พ่อบ่ทันเกิดบ่ทันบ่หรือจังได
อืมเพิ่น เกิดว่าท่าน
เกิดบ่ทันเนาะพ่อเนาะ
เออเกิดว่าท่านเพิ่นดอก
โอ้
เออ
โอ้ที่เพิ่นฝังอ่ะที่เพิ่นเอา
เออนี่ล่ะเพิ่นก็ได้ยินประวัติว่านี่ล่ะตัวทากไอ้อัฐิเพิ่นไว้
ค่ะ แต่ว่าพ่อว่าเป็นเรื่องที่แปลกบ่มือนั่นต้นไม้ล้มต้นไม้ใหญ่ล้ม
เออ แต่ยังว่านี่พอเงืดคักเงืดแน่อยู่นี่
เออ
ต้นไม้เนี่ย
ค่ะ
ปานจับว่างให้อิด กากซากอยู่กับขูพ่อก่อนนะ
เออแถมมันเจดีย์ปู่ดำก็บ่บ่เป็นหยังเลยเนาะ
เออ ที่นั่น พาเพอก็บ่ขาดบ่ยุ่ยอย่างแม่นเลย
เออว่ามันเอาว่ามันคน
โอ้ยจับว่างเอาทอบใส่จริงเห็นเลย
เออว่ามันจับว่างเลยบ่พ่อ เงิดเนาะพ่อเนาะ
งาไม้งาหนึ่งงาใหญ่ๆก็ หักแค่แล้วก็พับขึ้นมา
เออ
พับขึ้นมาก็บ่ถึงหยังจังเม็ดมันเหมือนอ้อยอลงซื่อๆ
เออเนาะเป็นตาเงิดเนาะพ่อเนาะจักปีแล้วนี่เกิดพ่อคุณพ่อได้จักปีแล้วค่ะโทษ
โอ้ยพ่อก็เข้าแปดสิบปีนี้แล้ว
โอ้แต่เรื่องปาฏิหาริย์จังซี่ก็เฮาแต่เห็นเนี่ยติ
หัวโตเห็นเนี่ย
เนาะแปดสิบเกิดมาแปดสิบกว่าปีนี่เฮาแต่เห็นปาฏิหาริย์เนาะปาฏิหาริย์ปู่ดำเนาะ
เออ เออ ปาฏิหาริย์ เออปาฏิหาริย์กักง่าย
ทั้งปู่ดำปู่ขาวแม่นบ่พ่อ
เออ
บัดนี้ประวัติปู่ขาวเฮาได้พอฮู้คร่าวๆบ่พ่อปู่ปู่ขาวนี่ เพิ่นประจำวัดเฮานี่
โอ้ยเพิ่นเพิ่นก็ได้ ได้ยินเพิ่นก็ล่องๆกันมานี่แหละคือ
อ๋อแต่ว่าปู่ดำนี่มาก่อนแม่นบ่พ่อ
จังได๋ เออ ผู้ดำนั่นมากวน
ค่ะ
เดี๋ยวผู้องค์ใหญ่อยู่ในโบสถ์นั่นเป็นตัวเข้าเลย
ค่ะ โอ้ปู่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ปู่ใหญ่
เออ
อืม
แต่กี้กันบ่ได้แอมได้หยังก็มีแต่อิฐกับจากจังซี่ก็ตั้งกดโจทย์อยู่หั่นน่ะผู้ผู้ใหญ่
โอ้ปู่ใหญ่ปู่กกปู่เข้าปู่ใหญ่
เออ เอ
อืม
อย่ำมันเดือนสี่เดือนห้าก็พากันมาถางป่า
ค่ะ
เออ มาส่งน้ำเพิ่น
เออมาสรงน้ำปู่ใหญ่
บ้านใต้ไฟเนี่ยอ้อมแม่หมู่นี่มาเมิดห่อเขามากินไว้กินมันบ่ได้เลี้ยงกันดอกแต่กี้
ค่ะ เออตะกี้เนาะ
เออ
หอเขาไผหอเขามันมาซุ่มกันแต่ว่าจุดประสงค์เดียวกัน
เออ จุดประสงค์เดียวกัน
ค่ะก็คือมา
คือมาส่งน้ำส่งน้ำแล้วก็
มาสรงน้ำปู่
อืม
อืม
อยู่บังไฟ กับผู้ดำนี่แหละพาก็เอาเหตุบังไฟถวายเพิ่น
อืม โอ้แล้วบัดนี้
ก็เลยได้ถวายมาเลย
อืมถวายบั้งไฟทุกปี
เออทุกปี
โอ้ก็ย้อนเพิ่นอยากได้บั้งไฟนี่ที่อีพ่อปู่นาคเพิ่นมาขอในพ่อปู่นาคเก็ดบังนี่
เออ เออ เออ
เนาะ
ถวายปีละสามบังสามบังไม่ขาด
โอ้แต่ละปี
แต่ละปี
โอ้ที่มาที่ไปเพิ่นก็ย้อนเพิ่นมาส่งมื้อนั้นเพิ่นอยากได้บั้งไฟเนาะ
อืม
ขอบั้งไฟเก็ดบั้ง
เออ
มันมีเลสไนบ่เก็ดบั้งนี่พ่อ
เออนั่น
เนาะ
เพิ่น เพิ่นก็สิอยากได้ตัวบัดนี้มันทั้งบัดมันบ่มีทุนสิซื้อหลายบัง
อืม
ก็เลยได้ซื้อแค่ปีละสามบังสามบัง
ปีละสามบังเบ้ยบัดนี้ก็สิสมใจเพิ่นละเนาะสมใจพ่อปู่ใหญ่เฮาเนาะ
เออ เออ สมใจตัวบัดนี้ <laughs> บ่บ่มีหรอกเพิ่นเอาก้อนอิฐดันไว้ซื่อ
บัดนี้โอ้บัดนี้มีกุญแจบ่พ่อนั่นปู่ใหญ่ โอ้เปิดเข้าไปเบิ่งได้บ่พ่อ
เออได้ได้
โอ้เดี๋ยวลูกขออนุญาตบาดข้ามลูกสิไปถ่ายให้
เออ
เอฟ ซีได้ฟัง
เออ ไปเลย
ปู่กกปู่เข้าแอดก็บ่เคยพาพี่น้องเฮาเข้าไปเบิ่งจักเทื่อ
อืม
บัดนี้ก็สิขออนุญาตบาดข้ามมีพ่อเด้อค่ะ
เออเอาไปเบิ่ง
ค่ะเนาะ พ่อจ้ะเอาบัดนี้พี่น้องเฮามาไป
ผู้ใหญ่
ให้ว่าเกิดมาแปดสิบกว่าปี
องค์ใหญ่องค์ใหญ่นั่นล่ะองค์แรกเพิ่น
อืม ให้ว่าบ่เคย
ก็มีสาวกสององค์อยู่ข้างคือกันนั่นล่ะ
ค่ะ เอ่อพระโมคคัลลาหั่นแม่นบ่สาวกเนาะพ่อเนาะ
เออ เออสาวกเพิ่น
อืมค่ะ
สององค์
เกิดมาก็เห็นโลดละติคู่บ้านคู่เมืองมันบ่พ่อ
เห็นโลด เออผู้บ้านผู้เมืองเกิดมากหลงจะพ่วงมากก็เห็นโลด
โอ้แสดงว่าพระองค์นี่แสดงว่าเป็นร้อยกว่าปีแล้วเด้นี่
ตะกี้ วาย
แม่นบ่พ่อ
ก็จิจะตั้งวัดพุ่นแหม
แต่ตั้งวัดเลยเนาะพ่อเนาะ
เออสิบ่แม่นจะตั้งวัดพุ่นติ
อืมตั้งวัดมานี่จักปีแล้วนี่พ่อ
ห้วยเพิ่นก็เข้าไว้นั่นประมาณแปดร้อยถึงพันปี
โอ้องค์ปู่ใหญ่ทางในนั่น
เออ
โอ้ยบัดนี้ล่ะพี่น้องไปสิพาไปกราบขอพรเนาะพ่อเนาะ
เออ
อ่าคร่าวๆนี่คือแปดร้อยถึงพันปี
เออนั่นประวัติเพิ่นเขียนไว้
อืมค่ะประวัติเนาะค่ะพ่อเนาะ
แปดร้อยถึงพันปี
อืม
เออ
โอ้แปลว่าขึ้นของกรมศิลป์โอ
ขึ้นกรมศิลป์เนี่ย
้ขึ้นกรมศิลป์แสดงว่าเป็นวัตถุโบราณแล้วเนาะพ่อเนาะเป็น
เออนี่กรมศิลป์มาขึ้นแล้ว
โบราณสถานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
เออ
อืมแสดงว่าบ่ธรรมดาค่ะ
เอากรมศิลป์
ปู่เฮาเนาะโอ้ก็ย้อนเพิ่นสุกออกหั่นล่ะแม่เนาะพ่อเนาะฮอดบ่บุบสลายบ่ผุบ่พังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เอ อยังว่า เออ นี่จังไหนโดไป
อันนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าหลายๆเทื่อที่เฮามาเฮาก็บ่ได้พา เอฟ ซี แฟนช่องเขามาเยี่ยมมาชมปาฏิหาริย์เนาะค่ะปู่ใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะซึ่งมีต้นไม้เนาะค่ะพี่น้องค่ะต้นไม้ใหญ่ล้มทางหลังเพิ่นหั่นน่ะโดยที่ว่าบ่ทรุดบ่หลอบ่ผุบ่พังอีหยังเด้อพี่น้องค่ะอืมพี่น้องค่ะขอพรไปนำกันนะคะพี่น้องขอพรไปด้วยกันเนาะค่ะอันนี้ขึ้นทางของกรมศิลป์แล้วนะคะพี่น้องเนาะอายุแปดร้อยถึงพันปีค่ะพี่น้องค่ะแปดร้อยถึงพันปีเนาะค่ะปู่ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อ๋อแปดร้อยถึงพันปีแล้ว
ค่ะพร้อมวัดพร้อมว่าเห็นบ่ค่ะอิฐอิฐข้างหลังเพิ่นหั่นค่ะพี่น้องค่ะแต่ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟังนั่นล่ะค่ะพี่น้องแต่ก่อนเพิ่นก็ได้มาสรงน้ำเวลาสรงน้ำแล้วก็จุดบั้งไฟให้ทุกปีปีละสามบั้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนื่องจากแถวบ้านเพิ่นบ่มีจตุปัจจัยแต่พอเพิ่นมักอ่า บั้งไฟเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมักบั้งไฟ เอาแอดกสิพาสวดมนต์แล้วก็สิอธิษฐาน ขอจุดบั้งไฟอ่าค่ะประสบความสำเร็จตั้งจิตอธิษฐานเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่าบะบนอีพ่อไว้แต่พี่ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะผ่านออนไลน์เลยเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าได้ประสบความสำเร็จอันใด ในชีวิตในการในงานแล้วก็ให้มาแก้บะแก้บนเนาะค่ะด้วยบั้งไฟใดเด้อค่ะพี่น้องจักบั้งก็ตั้งจิตอธิษฐาน ไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแอดเองก็สิขอคือกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็สิขอคือกัน เนาะค่ะได้โชคได้มานก็สิได้เอาบั้งไฟมาแก้บะแก้บนคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาเฮาต้องอธิษฐานเอาเฮานำเนาะพี่น้องเนาะอ้าว ปาฏิหาริย์มีกิ่งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะต้นไม้โยล้มทับศาลาก็บ่เป็นหยัง อ่า โบสถ์ปู่ดำก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องค่ะโบสถ์ปู่ดำก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ จ้าพี่น้องป้องปายค่ะวันนี้ก็มาเป็นช่างค่ะพี่น้องค่ะช่างจำเป็นค่ะช่างมันเถอะพี่น้องค่ะ อ่าวันนี้เฮามาท่าเอาบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ท่าเอาบุญเนาะค่ะบุรณะอ่าองค์ปู่ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ องค์ปู่ใหญ่ ค่ะพระประธานนี่นะคะพี่น้องค่ะเป็นห้องพระประธานเนาะ ค่ะเฮาก็เอาบุญมาฝากมาต้อนค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องค่ะ เอาบุญมาฝากมาต้อน มาเด้อพี่น้องค่ะผู้ใดอยากอ่ามาร่วม เป็นเจ้าภาพสีก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะเดินทางมาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาหาหลวงตาก็ได้เนาะค่ะหลวงตาว่าอยู่นี่เพิ่นก็ประจำวัดอยู่นี่เขาพรรษาอยู่นี่ก็มีหลวงตาเนาะค่ะเพิ่นก็อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดสิบห้าปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะผู้ใดอยากมาเฮ็ดบุญนำหลวงตาก็มาได้นะคะตอนนี้เฮาก็สิปั้น องค์ปฐมเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งความสูงเนาะค่ะสามสิบกว่าเมตรนะคะพี่น้องเด้อ ธรรมดาพี่น้องค่ะถือว่า บุญนักซักใหญ่พุ่นละค่ะพี่น้องเอาบุญใหญ่ด้วยกันเนาะค่ะ บุญใหญ่มาฝากมาตอนแล้วก็ตามที่แอดได้สัมภาษณ์คุณพ่อตาเพิ่นเนาะค่ะกับปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นอยู่วัดนี่หลายๆอย่างเพราะว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนาะ มันก็สิมีปาฏิหาริย์แปลกๆคือจังต้นไม้ใหญ่ล้มนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
พอใช้น้ำโชค
เออ
โอ้น้ำใช้บางใช้พระรวย
อือฮึ
มาติดหนัก
อือ
ติดนั่นปูนาเดี๋ยวบานนี่แล้วทั่วแล้ว
โอ้ครับ
แล้วเอาไปติดต่อหลวงปู่ใหญ่เฮา
โอ้ครับปู
ให้เพิ่นให้มีลูกเพิ่นนำเนี่ย
ปูตั้งเท่าไหร่
ฮะ
ตั้งเท่าไหร่แป้นนั่น
เนี่ย
ครับ
โอ้ย หลวงปู่ไว้ทางนี้บ่แม่นเจ้ตู่พระรวย
อืม
อืม
เขาเป็นผู้ ตัวเงินเขาสินะเขาเป็นผู้สั่ง
อ๋อ
งามเนาะ
เดี๋ยวไปติดตัว
เออ
แม่น ปูใหญ่เพิ่นไปมัน
ค่ะพี่น้องคะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้เอฟ
ได้พอเขาตั้งต้นน่ะกันต่อเด้อ
ซีแฟนช่อง
ครับ
เนี่ยเที่ยงคืนนี่
เฮงเฮงรวยๆ ไปนำกันนะพี่น้องเด้อค่ะ ท่านมาบาทหนึ่งสลึงใดหรือว่าร่วมบุญ
ครับปูไว้ให้ละ
เพราะว่าผู้ที่ได้ไปอัน
บุญมาบาทหนึ่งสลึงใดก็ให้ได้กลับไปร้อยเท่า
งานนั่นแหม
ครับครับเดี๋ยวผมเฮ็ดให้
พันเท่าทวีคูณครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขค่ะพี่น้องค่ะให้
ก็จะได้ไปงานนั่นจบ
ครับปูเดี๋ยวผมจะ
เฮงเฮงปังปังรวยรวยงวดสิมานี่ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้องสวัสดีจ้
พัดอันนี้แล้วกัน
สวัสดีค่ะ
า